ยังลงคลิปไม่หมดเลย ยังลงคลิปความน่ารักของน้องๆยังไม่หมดเลยทุกคน ต่อค่ะ จากเมื่อวานนี้ แล้วใดๆคือน้องไปดูแกลเลอรี่เนาะ ก็เอ็นดูซอยตัน มาตรฐานของปายปายโอดิโอ เมื่อน้องๆเล่นอยู่บนเวทีแล้วมีรูปตัวเองกับนุกธนดล ว่าน้องจ้า ว่าน้องนั่งบังตัวเองกับนุกธนดล เอ็นดูอ่ะ มาตรฐานเธอมันที่หนึ่งอ่ะ ปายปายโอดิโอ เอ็นดูน้องสอยตันรีบหลบเลยอ่ะทุกคน ความน่ารักของน้องๆ เวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักมันเป็นสีสันนะทุกคน มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ถ้าอยู่ครบนี่ยิ่งแบบ เออ เอ็นดูอ่ะ แล้วมันแบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ เราชอบเรียวๆแบบเนี้ย ไม่ต้องมา เอ่อ เสริมเติมอะไรแบบนี้เลยค่ะ ความเป็นธรรมชาติของเขาเลย มันเป็นหนึ่งเหตุผลที่เราชอบเขา บุ๋มชอบเขา เพราะแบบนี้ค่ะ เรียวๆแบบนี้เลย ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องเฟก ไม่ต้องอะไรเลย ยังไงอย่างนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย มันน่ารัก น่ารักมาก ดื้อทุกคน
หนึ่งรอบครับผม โอ้โห คิดว่าจะมาไม่ทันแล้ว คิดว่าจะมาตอนห้างปิดพอดี
นี่พวกผมอยู่ตั้งนานเนี่ยไฟยังไม่เปิดเลยนะ
ร้องเพลงอยู่ตั้งนานไม่เปิด
ไม่คือคือผมเล่นประมาณสองสามชั่วโมงได้พี่ปายมาเปิดไฟให้เลย
เออ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ เออมาเลยไฟมาเลย ฮะ เอาส่งท้ายเหรอ แต่พี่ยังไม่ได้เดินแกลเลอรี่เลยแต่ถ้าพี่เดินปุ๊บมันต้องมีเพลงบรรเลงต่อไปไง เปิดอะไร มันมีกลองมันมีกีตาร์แล้ว เออ ไม่น่าเอามาตั้ง Congratulation พักไกลถึงสิบล้านวิว ซุ้มซอยตัน สปอนเซอร์ ซอฟดิ้งฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว พวกมึงลงไปนั่งเล่นข้างล่างเดี๋ยวนี้ ลงไป
อ๋อบางเอาบางโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่กูอยู่ ตรงนี้ที่หนึ่ง
เออ
เออเออเออ
บังเขาบังเขานี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจักรวาลนุ่งปลายป้ายเล็กขนาดนี้เหรอ อ๋อ เอาดิรออะไรมาเนี่ย มันบังป้าย มันอยู่ป้ายตัวเอง เออ
รอลุ้นเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ วันนี้ใครเป็นคนจ้างเขามาครับ ให้เขามาทำอะไรครับวันนี้ ร้องเพลง หน้าที่ซอยตาวันนี้คือ เออก็รู้นี่ก็นั่งร้องสิ ที่
ห้างเขาจะไล่ เขางดใช้เสียง
เอาเหรอ ยังไม่หมดอีกสามสิบนาที พี่ดูใน line up วันนี้อยู่
เอางี้พี่พี่ร้องด้วยกัน ถ้าพี่ร้องจะเล่นด้วย
อ๋อ ฮะ พรุ่งนี้เลิกสามทุ่ม วันนี้เลิกกี่โมง
วันนี้เลิกสองอันนี้โอทีแล้วเนี่ยโอที
เอา ร้องเพลงหน่อยสักนิดหน่อยครับ เหนื่อยจังเลย
เพลงสากลไป
มันวิ่งโอ้ยฮะ เอามาของพี่ดีให้
โอเค
ไปพี่จัดไป
ยูเนียนมอลค่ะ
ได้หมดเลย เราจะบังไปอย่างนี้มั้งพี่เขา
เออบังไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปลูก อ่ะพี่เล่นมาเลย เพลงสากล เออหนูเลิกเรียนมานั่งทำการบ้านตรงนี้เหรอลูก
ไม่แน่ใจ เอ็นดูสุดๆโอ้ยน่ารักที่สุด
support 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 เพลงนั้นพี่ support ของพี่วงฟลู วงพี่ชาร์ป อ่าพี่ร้องเลย หมายถึงว่าไง เพลงอะไรเพลงอะไร คลื่นคลื่นของแพรแพรชนะ เดินไปก่อนไม่เป็นไรจ๊อบ เอาคีย์ผู้ชายนะ อันนี้เล่นได้เหมือนกัน
เจอกันค่ะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย